ขึ้นไปค้างแรมเทิงภูเขาอาถรรพ์ในภาพจำของคนไทยที่เล่าจากปากรุ่นสู่รุ่น มีทั้งตำนานเรื่องเล่าของพระธุดงค์ เรื่องเล่าของเสือสมิง หรือเรื่องเล่าผีต่างๆ ภูเขาลูกนี้ตั้งอยู่ประเทศลาวครับ เป็นภูเขาที่มีตำนานเรื่องเล่าหลายคัก แม่นละครับ นี่คือภูเขาควาย ข้ามฝั่งจากไทยมา มาถึงบ้านวังเฮือก็เกือบค่ำ กว่าสิขึ้นมาถึงหม่องนี้ทางก็ทุลักทุเล หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านชาวม้งครับ ตั้งอยู่เทิงเขา นี่แหละครับ คือยานพาหนะที่สิพาเฮาขึ้นไปพักเทิงภูเขาควาย แต่รถนี่ไปส่งบ่ถึงนะครับ ไปส่งได้แค่ประมาณหนึ่งเอง แล้วเฮาต้องเดินเท้าเข้าไปค่อยสิถึงที่พักของเฮา จัดของเสร็จก็ฟ้าวออกเดินทาง เพราะทีมงานบอกว่าเฮาอาจสิไปถึงหม่องนี้ประมาณ 3 ถึง 4 ทุ่มครับ แล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปอีก ถ้าบ่พักเลยก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่ถ้าพักก็ประมาณ 2 ชั่วโมงค่อยสิถึงหม่องพัก มื้อที่เฮาเดินทางมื้อนี้เป็นมื้อพายุเข้า อากาศครึ้ม อากาศเย็น เข้าป่าไปอีกบอกเลยครับว่าหนาวคัก ทีมงานที่พาเฮาเดินทางบอกไว้ว่า ถ้าเข้ามาแล้วสิบ่มีสัญญาณโทรศัพท์ สิ่งที่จำเป็นที่สุดขาดบ่ได้เลยคือไฟฉายนี่แหละครับ ตอนนี้ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วครับ เบิ่งดูครับ ระหว่างทาง คนม้งเพิ่นเลี้ยงควายแบบนี้เลย ค่ำมาก็ปล่อยไว้แบบนั้นล่ะครับ บ่ต้องมีคอกยาก เดินทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่งยังไปบ่ฮอดไสอยู่ครับ เพราะว่าทางค่อนข้างไปยากทุลักทุเล ขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินอยู่ตลอด ก่อนสิเดินทางเข้าป่าข้ามมาประเทศลาว ผมก็ไปเปิดหาเรื่องเล่าจากภูเขาควายมาเป็นสิบๆ เรื่อง บิวอารมณ์ให้เจ้าของย้านครับ นี่แหละครับ ป่าที่แท้จริงเลย แต่ก็มีทางรถไถไปได้ เป็นทางรถไถที่ชาวม้งเขาไปเฮ็ดเกษตรเฮ็ดสวนครับ มีคนไทยมาเดินป่าอยู่ภูเขาควายหลายเด้ครับ มาเป็นทริปมาเป็นทัวร์พุ้นล่ะครับ ส่วนมากก็มาเริ่มอยู่บ้านวังเฮือคือผมนี่ล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มใกล้ถึงหม่องจอดรถของเฮาแล้วครับ ต้องจอดรถแล้วก็ขนของลง แล้วก็เข้าไปในป่าโดยการย่าง พอมาถึงแล้วก็ขนของลง บอกเลยครับ ปวดดากคัก เฮานั่งในรถนี่ประมาณ 6 โมงแลง มาถึงประมาณเกือบ 4 ทุ่มครับ ต่อไปก็ต้องขนของซอยกัน เสบียงที่เฮาเตรียมมาส่วนมากสิเป็นแนวกินง่ายๆ เป็นพวกหมี่นะครับ แต่บ้านเฮาเอิ้นมาม่า แล้วก็มีพวกข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องปรุงต่างๆ เพื่อเฮาจับปูจับปลาได้ครับ แมงแคงก็เก็บเอานำเอาไปตำแจ่ว บักเผ็ดบักพริกเฮาซื้อมานำอยู่แล้ว บ่แม่นปัญหา ต่อไปก็ได้เวลาเดินเข้าป่าครับ คนนำทางต้องเป็นคนที่เคยมาเท่านั้น เดินมั่วซั่วหลงป่าเป็นข่าวดังอีก นี่แหละครับ ถ้าไผรู้สึกว่าชีวิตเจ้าของสบายเกินไป ลองหาทริปแบบนี้ลุยเบิ่ง บอกเลยครับ มันครับ เฮาเดินทางมาถึงที่พักเกือบประมาณตี 1 ครับ ต้มมาม่ากินเสร็จก็นอนพักผ่อน ตื่นเช้ามาก็ออกเดินทาง เดินชมป่า เดินหาของป่ามากิน ลืมบอกไปครับว่าเฮาบ่ได้เอาน้ำมา น้ำที่เฮาใช้กินอยู่นี่คือน้ำออกบ่อ หรือว่าน้ำผุดนั่นเอง ตอนแรกก็ตกลงกันว่าสิกรองก่อนต้มก่อนล่ะครับ เอาไปเอามามันเมื่อย ตักมาก็กินเลย ระหว่างทางการเดินป่าของเฮามักสิมีมูลสัตว์ รอยของสัตว์ต่างๆ ให้เห็นอยู่เสมอ ส่วนมากสิเป็นฮอยควายกับไก่ป่า ควายของคนม้งคนดอยเพิ่นเลี้ยงไว้ เลี้ยงแบบปล่อยๆ เนี่ยครับ ผมมานอนอยู่นี่ 3 วัน 2 คืน บอกเลยครับ บ่เป็นตาย้าน แถมยังตื่นเต้นดีพร้อม ยามมื้อคืนจับกบจับเขียดมาหลามมาปิ้ง ยามเว็นก็นี่แหละครับ เนื้อแดดกับแจ่วแมงแคง จานบ่มีก็ฉีกซองขนมใส่แบบนี้ ฮู้แบบนี้ผมสิขนมาม่ามาหลายๆ เลย ไคแน่ครับ ได้บัก 40 มา พอได้กินแก้เบื่อแก้